อุ เปกขโก สทาสโต นะโลเกมัญญติสมัง นะวิ เสเสสี นะนีเจโย ตัสสโนสันติอุสธา ผู้วางเฉย มีสติทุกเมื่อ ไม่สำคัญตนว่าเสมอเขา ว่าดีกว่าเขา ว่าต่ำกว่า เขาในโลก ผู้นั้นชื่อว่า ไม่มีกิเลสเครื่องฟูขึ้นดังนี้ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าท่านทั้งหลาย ธรรมะรับอรุณยามเช้าในวันนี้ก็ มาเล่า สารพันปัญหานานาทัศนะ ชีวิต ของสังคมให้ท่านทั้งหลายฟัง ในช่วง เวลา ตอนนี้หลายๆที่ก็จะมีแต่ความชุ่มฉ่ำนะคุณโยม ฝนฟ้า จะเรียกว่ามา <coughs> ถูกต้องตามฤดูกาลหรือไม่ถูกต้องตามฤดูกาล เพราะ ฤดูกาลนี้ถ้าว่ากันตามจริงก็ไม่ใช่ฤดูฝนนะ แต่ก็มีฝน มาให้เห็นอยู่เป็นประจำอยู่เป็นนิด หลายๆท่านอาจจะมีความ รู้สึก เรียกว่าวิตกกังวล วิตกกังวลว่า ปีนี้ ฝนฟ้ามันจะเป็นยังไง เพราะ มันมีประเภทเขาเรียกว่า ฝนตกผิดแปลกจากฤดูกาลเดิม ปกติมันจะเป็นฤดูฝนใช่ไหมในช่วงนี้มันจะเป็นฤดูฝน ที่มาในหน้าแล้งคุณ มันไม่ใช่ฤดูฝนที่มาในหน้าฝน ฉะนั้นฝนที่มันตกฤดูแล้งเนี่ยมัน เราจะเรียกว่าฝนตามปกติไม่ได้ เป็นฝนพายุเพราะฉะนั้นคนที่ทำไร่ไถหว่านเนี่ยถ้า ไปหลงกลกับมันไปทำไร่ไถหว่าน ผิดฤดูกาลก็อาจจะ เจอ ฝนหน้าแล้ง ทิ้งช่วงเอาช่วงประมาณเดือน พฤษภามิถุนา แต่ยังไม่ถึงเดือน กรกฎาสิงหาเนี่ยมันก็ไว้ใจไม่ได้ นอกจากเขตพื้นที่ที่มี การทำเกษตร เขาเรียกว่าอะไรนะ มี การทำเกษตร นาปรีนาปรังเนี่ยคุณโยมอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ เพราะว่าเขาจะมี น้ำตลอดฤดูกาล แต่ถ้าสถานที่ใดไม่มีสิ่งอย่างที่ว่านี่คุณโยมมันก็จะเป็นปัญหา ใครที่หลงดีใจไปทำไร่ไถหว่าน แล้วก็ไม่มีน้ำอันนี้ก็ระมัดระวังนะ พอถึงประมาณกลางเดือน เดือนอะไรล่ะพฤษภาเดือนมิถุนา ฝนอาจจะไม่มา หรือแม้กระทั่งพอถึงฤดูกาล เดือนกรกฎาสิงหาฝนหายไปเลยอันนี้ก็มันเคยมี เรียกว่าฝนมันมาต้นปีแต่มันก็หายไปช่วงประมาณกลางปี โดยเฉพาะ ฝนที่มันมาหน้าแล้งอย่างเงี้ยไว้ใจไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ฤดูกาลของฝนจริงๆคุณโยมฉะนั้นใครที่ มีความรู้สึกว่าเออชีวิต ที่เป็นชาวไร่ชาวนาจะต้องทำมาหากินหาเลี้ยงชีพเนี่ย ก็ขอให้ท่านทั้งหลายระมัดระวังการ ไถหว่าน ปลูกพืช พันธุ์ธัญญาหารเนี่ย ถ้ามันเนี่ยไม่สะดวกไม่สบาย หรือมันไม่ลงตัวอะไรจริงๆหาข้อมูลยังไม่รอบคอบ ไปลงทุนลงรอนก็อาจจะพบกับความขาดทุนนะ สัญญาณเน็ตค่อนข้างจะ ติดติดดับดับคุณโยม ทีนี้ด้านหลังอาตมาภาพนี่ มองไปแล้วก็โล่งเพราะว่ามีคุณโยมเขามาทำการ ทำความสะอาด ก็เลยถามโยมว่า มีใครมาซื้อแล้วมาอยู่หรือเปล่าข้างหลัง เขาบอกว่ายังไม่มีโครงการอะไรหรอกเพียงแค่มาทำความสะอาดแล้วก็ อาจจะเป็นการถมและให้คนซื้อ ซื้อขายหรือเช่าอะไรตรงนี้ คิดถึงสมัยแต่ก่อน มาสร้างที่นี่ใหม่ๆอาตมาเคยให้ โยมลุงเขาติดต่อเพื่อที่จะซื้อที่ตรงนี้ แล้วก็แลกเปลี่ยนกัน ซื้อด้วยแลกเปลี่ยนกันด้วย ก็ปรากฏว่า ซื้อไม่ได้ติดต่อไม่ได้ เขาไม่ยอมจะขายตอนนั้นนะ ตอนนี้ก็ มี การมาซื้อ มาถมที่เพื่อที่จะค้าขาย อีกรูปแบบหนึ่ง แต่ตรง คลองแอนตรงนี้ก็ ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องที่ดินแล้วล่ะ ก็ถือว่า ทุกอย่างผ่านพ้นไปแล้วคุณโยม ผ่านพ้นไปแล้ว ความจำเป็นที่จะต้องซื้อที่ดินสร้างวัด ก็ ไม่มีความจำเป็นอะไรเพราะวัดนี้ก็เป็นวัดไปเรียบเรียบร้อยแล้ว สัญญาณเน็ตมันค่อนข้างจะไม่ไม่เสถียร เลยดู รู้สึกยังไม่อุ่นใจที่จะบรรยายธรรมะให้คุณโยมฟัง กลัวว่าพูดไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดแล้วก็เออ <laughs> เนี่ยก็สัญญาณเน็ตมันก็จะติดติดขัดขัดหายหายไม่อยากจะบรรยาย <coughs> ทีนี้ตอนนี้เราไปดู ข้อมูลทาง เฟซบุ๊ก กันนิดหนึ่งนะโยม ดูการบ้านการเมืองดูเรื่องราวของชาวบ้านเขาก็หน่อย เขากำลังพูดคุยอะไรกันอยู่ โดยเฉพาะวงการพระพุทธศาสนาเรา เคยแจ้งให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบกัน เป็นช่วงๆไปนะนะว่า เรื่องของพระพุทธศาสนา กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในแต่ละช่วงแต่ละเหตุการณ์เนี่ยคุณโยม ก็จะมี มาเรื่อยๆแหละ พอพ้นจากเรื่องนี้ ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นแน่นอนนะ โดยเฉพาะผู้ที่ สนใจในวงการพระพุทธศาสนาก็จะมีความรู้สึกว่า วงการพระพุทธศาสนาเรา ทำไมมันมีแต่เรื่องราวไม่ไม่จบไม่สิ้นไม่สางสักที มันเกิดจาก ในยุคปัจจุบันเนี่ย อาจจะเรียกว่าเป็นยุคที่มันมีข้อมูลข่าวสารทันสมัย เวลามีเรื่องมีราวอะไรเกิดขึ้นมาปั๊บมันก็ถึง พอมันถึงปั๊บคนหลายๆคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเออ เรื่องพระพุทธศาสนามันมีเรื่องเกิดขึ้นบ่อยเหลือเกิน มันทำไมมันไม่สงบไม่เรียบร้อยสักที ถ้าเรามอง ว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะ เป็นประหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดา เราก็จะไม่มีความเดือดเนื้อร้อนใจอะไรมากมายนักหรอก แต่ถ้าหากว่า หลายๆท่านมีความรู้สึกว่าเออ เรื่องที่มันเกิดขึ้นกับวงการพระพุทธศาสนานี่คือความเสื่อมในทางพุทธศาสนาแล้วการคิดอย่างเนี้ย จะทำให้ตัวเราเองนะมีความรู้สึกไม่สบายใจคุณดู ก็ให้คิดแบบสบายๆนะ เหมือนกับเราดูการบ้านการเมืองเนี่ย อ่า ตอนนี้ก็ มีการตั้งพรรคการเมืองใหม่ มีการโยกย้าย เข้าสังกัดพรรคการเมืองกันใหม่ฟอร์มทีมการเมืองกันใหม่ก็มี บางคนก็หลุดจากวงจรชีวิตของการเป็นนักการเมือง บางคนหลุดแล้วก็ยังไม่พอ ยังจะพยายามจะทำให้คนอื่นที่เขา มีบทบาทในการเมืองหลุดตามพยายาม หาข้อมูล ความผิดพลาดของคนอื่นเอามาเล่นงานกันต่อ ถ้าเรามีความเชื่อในเรื่องหลักทางพระพุทธศาสนาคุณโยม การกระทำทุกอย่างของเราเนี่ย ที่ประกอบไปด้วยเจตนา ที่เป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยมีผลกระทบตามตามตามเรามาแน่นอน จะมากหรือน้อย ดังนั้นการที่เราจะเล่นงานใครหรือจะทำอะไรกับใครยังไงแบบไหนเนี่ยคุณโยมก็ขอให้ระมัดระวัง มันมีโอกาสที่จะทำให้ เรียกว่าผลกรรมตามสนองได้ ดูเรื่องของการบ้านการเมืองนี่เป็นตัวอย่าง วันนี้มีโอกาสที่ตั้งอยู่ในตำแหน่ง มีโอกาสได้บริหารประเทศ บางทีเราก็ เล่นคนอื่นเขาไปเยอะนะ พอ ถึงคราวที่กรรมมันจะให้ผลมันก็เล่นงานเราคืนบ้าง <laughs> บางคนก็รับไม่ได้ เมื่อวานตอนเย็น ได้หยิบยกเรื่องของ สังคมเรา โดยเฉพาะลักษณะความคิดเห็นความเชื่อ ตลอดจนถึงวิธีการนำเสนอ ความเสียหาย รวมไปจนถึงแม้กระทั่ง ข้อวัดปฏิบัติปฏิปทาที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันคุณโยม มาเล่าสู่กันฟัง ว่าเป็นความเชื่อความคิดเห็นความรู้ ที่เคียงคู่กับสังคม บนโลกใบนี้มานานไม่ใช่เฉพาะในวงการพระพุทธศาสนาเราเท่านั้น มีมากับ คนทั่วๆไปในโลกใบนี้ ที่ภาษา พระท่านเรียกว่าความเห็นผิดเนี่ย ความเห็นผิดความเข้าใจผิดความเชื่อผิดผิด จะเป็นสาเหตุทำให้ หลงปฏิบัติผิดผิด เพราะคนเรานี่ถ้าลองมีความเชื่อผิดหลงผิดเข้าใจผิดมันก็จะเป็นสาเหตุทำให้ปฏิบัติผิดนั่นแหละคุณโยม ความรู้ความเชื่อหรือวิธีการที่ปฏิบัติผิดๆอย่างนี้ ไม่ใช่จะเพิ่งมีมาในยุคปัจจุบัน มันก็มีมานานแล้ว แล้วก็ แม้กระทั่งเหตุการณ์บ้านเมืองจะผ่านพ้นไปลักษณะยังไงแบบไหน การที่จะให้คนมันเลิก มีความเห็นผิด เชื่อผิดเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก เหมือนกับพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ประกาศหลักธรรมทางศาสนา พระพุทธองค์ก็ไม่สามารถจะ กำจัดคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิให้หมดไปได้นะ ในขณะที่มีคน ก็เรียกว่ามีความศรัทธา มีความ เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ยอมออกจากบ้านจากเรือนมาประพฤติปฏิบัติธรรมตามหลักคำสอน ของพระพุทธองค์เยอะแยะ แต่ก็มีอีกเยอะเยอะกว่าที่จะมาศรัทธาด้วยซ้ำที่ยังมีความเห็นผิด มีความเห็นไม่ตรงกันกับ คำสอนในทางพุทธศาสนาเรา คนเรานอกเสียจากจะมีความเห็นที่ไม่ตรงแล้ว ถ้าจะมีพฤติกรรมอยู่แบบเฉยๆคุณโยม คือเมื่อเราไม่เชื่อไม่ศรัทธา เราก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เราไม่เชื่อไม่ศรัทธา มันก็จะไม่มีเรื่องกระทบกระทั่งอะไรกัน แต่โดยประมาณมนุษย์เรานี่ คือเมื่อตนเองไม่ศรัทธาไม่เชื่อในอุดมการณ์ใดในสิ่งใด ก็มักจะเอาอุดมการณ์นั้นสิ่งนั้นเอาไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่ตนเองไม่ศรัทธานั่นแหละ หรือเอาสิ่งที่ไม่ศรัทธานั้นมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่ตนเองศรัทธา แล้วก็ ประพฤติปฏิบัติ จนเป็นสาเหตุทำให้เกิดเขาเรียกว่าอะไรล่ะคุณ ทำให้เกิดการกระทบกระทั่ง แล้วก็ตามมาด้วยการ มีเรื่องทะเลาะวิวาทกินแหนงแคลงใจกัน เหมือนอย่างอุดมการณ์ของนักการบ้านการเมืองบริหารประเทศชาติ ถ้า ผู้มาบริหารประเทศ แต่ละคนยึดมั่นในอุดมการณ์ ในหลักการและระเบียบการปฏิบัติที่สำคัญที่สุดเมื่อมีกฎหมายแล้ว ก็คือ ปฏิบัติตามกฎหมาย ให้กฎหมายนี่มันทำหน้าที่ของมัน ตาม กลไกของกฎหมายจริงๆนะไม่มีหน่วยงานใด ที่มีอำนาจมีอิทธิพลเข้าไปแทรกแซง ในการแก้ไขหรือในการ ว่าความทางกฎหมายเนี่ยจนทำให้กฎหมายมันเสียความศักดิ์สิทธิ์ หรือเกิดมีความลำเอียงในกฎหมายเกิดขึ้น บ้านเมืองมันก็เดินไปได้นะอาตมาว่านะ มันอย่างกลไกของศาสนาเนี่ย ถ้าพระผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูแลวงการพระพุทธศาสนา เรียกว่าพระฝ่ายปกครอง ที่เราเรียกกันทุกวันนี้เขาเรียกว่าพระสังฆาธิการนี่แหละ ถ้าท่านทำหน้าที่ในการดูแล ทางศาสนาตาม หลักธรรมวินัย โดยที่ไม่ยอมให้กลไกทางการบ้านการเมืองหรือกลไกทางอื่น เข้ามาแทรกแซงในการบริหารคณะสงฆ์ การดูแลการปกครองคณะสงฆ์เองอาตมาก็ว่ามันเป็นไปได้ได้ได้งามพอสมควร แต่ถ้าจะเป็นหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ท่านผู้ชมถ้าทำไปแล้วเนี่ยมันมี หน่วยงานอื่น ที่มีอำนาจเหนือกว่าอีก เข้ามาครอบงำมาเป็นตัวนำชี้ชี้นำ ทำให้การทำงานในองค์กรนั้นๆเสียหลัก เสียหลักการบริหาร ไปไปมาองค์กรนั้นเองมันก็ ถึงความเสื่อม ถึงความเสื่อม คือผู้ที่อยู่ภายใต้การดูแลการบริหารเนี่ย เกิดความเสื่อมศรัทธา คนอยู่ในหน่วยงานอื่นจะเสื่อมศรัทธามันไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าคนอยู่ในหน่วยงานขององค์กรนั้นๆเองเสื่อมศรัทธาแล้ว มันจะตามมาด้วยปฏิกิริยาการตอบโต้ การไม่ไว้วางใจการไม่ยอมรับ การปฏิบัติตาม มันมันจะเกิด ขึ้นไม่ได้ นี่มันก็จะเป็นปัญหาอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นคนที่ มีความเชื่อ ในรูปแบบที่หลายหลากเนี่ย ถ้าต่างคนต่างก็ยึดมั่นในความเชื่อที่หลายหลากของตนเองที่มีอยู่ในขณะเดียวกันก็ไม่ไปก้าวก่าย ความเชื่อที่หลายหลากของบุคคลอื่นที่เขามีเหมือนกัน อาตมาว่าการบริหารงานหรือการ ดำรงชีพ หรือการทำงานในองค์กรในหน่วยงานนั้นๆก็คงยังจะเป็นไปได้ดี แต่ถ้าเมื่อไหร่มันมีการก้าวก่ายเป็นอย่างที่ว่าคุณโยมมันก็เกิดการ ล้ำเส้น ก้าวก่ายในหน้าที่การงานหน่วยงานอื่นๆทำให้คนที่อยู่ในหน่วยงานนั้นๆมีความรู้สึกว่าตนเองทำงานและไม่เป็นอิสระไม่ปลอดภัย ผลที่สุดมันก็เสียความสวยความงามกันไปหมดเหมือนกับสังคมที่มัน เริ่มจะเป็นอัมพฤกษ์เนี่ย อัมพฤกษ์ของสังคมอย่างหนึ่งที่อาตมามองเห็นว่ามันเป็นภัย อย่างร้ายกาจของคนในสังคมในยุคปัจจุบันคืออะไร ก็คือการที่คนในสังคมเนี่ยมีความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันทำอะไรแล้วมัน รู้สึกว่าไม่น่าไว้วางใจ ทำอะไรแล้วมัน ไม่ปลอดภัยเหมือนกับ เมื่อตัดสินปัญหาอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นมาแล้วมีความรู้สึก ว่าปัญหาที่ตนเองกำลังกระทำอยู่เนี่ย มัน ไม่น่าจะ สละสลวยสวยงามจบลงด้วยดีนะ วันนี้ก็คงจะไม่ได้บรรยายธรรมะต่อละพอดูแล้วคลื่นสัญญาณเน็ตมัน ติดขัดกระท่อนกระแท่นคุณโยม กลัวมันเวลาไปแชร์ออก YouTube แล้วมันจะ ติดติดขัดขัดแล้วโยมจะฟังมันจะเสียอารมณ์ <laughs> พอมี YouTube หลายเรื่อง ที่อาตมาลงไปแล้วพอมาเปิดฟังดูตอนต้นๆก็ไปดีอ่ะ พอระยะหนึ่งเวลาถ่ายทอดสดไปสักระยะหนึ่ง คลื่นสัญญาณมัน มันสะดุดพอสะดุดแล้วคำพูดมันไม่ไม่เดิน เวลาเรา บรรยายธรรมะไปนี่ บางคนก็จะมีความรู้สึกว่า อาจารย์พูดอะไร อาจารย์พูดอะไรฟังไปแล้วมันติดขัดเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ชวนคุยกันเรื่องราวต่างๆนิดหน่อยท่านทั้งหลาย ถึงปัญหาเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวสักหน่อยก็จะยุติการบรรยายธรรมะสดลงแต่เพียง นี้ก่อนคุณโยมเอาไว้ เดี๋ยวดูคลื่นสัญญาณเน็ตก่อนว่ามันเกิดจากอะไรเน็ตมันหมดหรือเปล่า หรือคลื่นสัญญาณทาง ห้องส่งของเน็ตเองเขาไม่ดี อันนี้เวลาขยับเขยื้อนอย่างนี้นะมันสะดุดนะมันสะดุด ก็เลยไม่น่าจะบรรยายต่อนะ อ้าวเพราะนั้นก็วันนี้ก็คงจะ ช่วงเช้านี้คุณโยมก็ ยุติ ออนไลน์สดอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวเอาไว้ ดูตอนบ่ายๆหรือตอนเย็นๆแก้ปัญหาเรื่องเน็ตก่อนแล้วก็จะเข้ารายการใหม่ วันนี้ที่จริงแล้วบรรยากาศดีนะท้องฟ้ามัน เงียบสงบดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันจะมีหมอกขึ้นมาแต่ฝนไม่โปรยไม่ปลาย พอที่จะนั่งข้างนอกได้แต่ว่า บรรยากาศของคลื่น สัญญาณไม่ค่อยอำนวย อ้าวก็ขอเจริญพรแต่เพียงแค่นี้แหละเจอกันใหม่ สาธุ